ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาดูตัวสกิตหน้าเดียว ตาตื้นตัดไฟนะครับผม ราคา 2,500 บาทนะครับ ตัวกล่องนะครับ ส่วนตัวลูกนะครับผมจะเชื่อม ต่อจากกล่องนะครับ ต้องเป็นชุดงานนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถไปจับลูกเฮงซวยหรือวัดดวงได้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฟ การสั่นนะครับ โอเคนะครับ สังเกตได้ที่ไฟกับมอเตอร์เลยนะครับผมหงายหกมานะครับ เราก็จะตัดไฟไปนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดงานทั้งหมด 3 เม็ดนะครับผมการตัดไฟก็จะช่วยในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ save แบตเตอรี่ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเม็ดงานนะครับ ตาตื้นสวยนะครับผม ทั้งหมด 3 เม็ดนะครับ โอเคนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับสวัสดีครับ